แกรายการ Single Inferno สี่ มีใครแอบเชียร์แอบจิ้นคู่นี้ไหมยูจินแทโอ ฉันแอบเห็นนะ มีเรือลำนี้หลายคนมากที่แอบลงเรือลำนี้ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยตอนที่อยู่ในรายการดูแบบเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีการปรึกษาหารือกันนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จับตาความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยจริงๆอยากให้คู่เนี้ยเป็นแบบเรือผี เอาง่ายๆคือแบบอยากให้แบบลงเอยกันไปเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็แอบมี moment ให้หลายๆคนเนี่ยจับผิดจับโป๊กันอยู่นะคะ ในรายการเนี่ยก็เหมือนกับว่ายูจินเนี่ยสบายใจมากๆ เวลาที่แบบเข้าไปปรึกษาปัญหากับแทโอ และแทโอเนี่ยก็ไม่เคยตัดสินยูจินเลยเลยทำให้หลายคนเขาชื่นชอบคู่นี้กันอยากให้คู่เนี้ยได้ลงเอยกันแล้วก็มี moment กันมากกว่านี้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามีคนไปจับสังเกตนะคะพยายามอยากจะจิ้นคู่นี้มากๆ แล้วก็แอบไปจับโป๊ะ เจอรูปภาพที่แทโอ แล้วก็ยูจินเนี่ยเขาลงผ่านช่องทาง ไอ จี ของตัวเองนะคะ เป็นรูปเหมือนเซลฟี่กับกระจกเธอ แต่ว่าเคสโทรศัพท์เนี่ย ดันเป็นเคสคู่กันค่ะทุกคน เอาละเรือผีจะเริ่มละ เรือผีมาจริงแล้วกูว่า โดยที่ภาพนี้นะคะแทโอเนี่ยมีการโพสต์ก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยยูจินเนี่ยก็ลงภาพนี้ตาม ซึ่งทั้งคู่เนี่ยโพสต์ภาพนะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง นี่นะคะขอขอบคุณข้อมูลจากเพจรีวิวเรื่อยเปื่อยด้วยนะคะ มีการสรุปไปให้แล้ว Single Inferno สี่ เพิ่งมา แต่ชาวเน็ตพบคำใบ้ของการลงเอยของผู้เข้าแข่งขันเสียแล้ว อ่า ฉันไม่รู้หรอกนะ ฉันว่าในรายการไม่รู้จะลงเอยหรือเปล่า เพราะมันก็ไม่ค่อยมี moment นะ ต้องรอดูแบบอีกสี่ตอนที่เหลือเนี่ยว่าจะมี moment ไหม แต่เขาอาจจะแบบไปกิ๊กกักกันหลังรายการจบหรือเปล่า อ่าใช้เคสคู่ อ่ะ แล้วเขาก็มีการเขียนอีกนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจางแทโอลงรูปที่โต๊ะทำงาน แต่ในรูปเนี่ยกำลังถือโทรศัพท์มือถือ มีใบไม้นะคะ คือคือ clover สี่ใบ อยู่ภายในเคส ซึ่งดันไปเหมือนกับของยูจินที่มี clover สี่ใบ เหมือนกันบนเคสโทรศัพท์ของเธอเช่นกัน เอาละ หรือว่านี่กำลังโดน spoil เสียแล้ว ยังไง เธอแต่ถ้าเกิดเป็นคู่นี้จริงๆอ่ะ คือแอบเชียร์นะ คือแทโออ่ะเอาจริงนะในรายการเนี่ยซีซั่นนี้ฉันว่าเป็นผู้ชายที่ green flag ที่สุดเลยอ่ะ อืมแต่ก็ดูรักมั่นคงกับชีอันมากๆ ก็ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนใจไปชอบยูจินได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปเธอ แต่บอกเลยว่าเรือผี อย่างเรือนี้เนี่ยก็มีลุ้นอยู่นะนี่ไหนใครเชียร์เรือนี้อยู่บ้าง ฉันเห็นหลายคนมากเลย ฉันไปตามดู feedback ใน X ขึ้นเทรนด์เลยนะคะ Single Inferno สี่เนี่ย ก็มีหลายคนชอบคู่นี้แอบอยากให้คู่นี้ลงเอยกัน ไหนว่าไงทุกคน และเพื่อนทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง เม้นในใจอยากรู้